สวัสดีครับผม สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จ๋าหน้าโจร Channel ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องเขมรกัมพูชาสักหน่อย จากที่ ยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเนาะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะประกาศ ถึงศาลโลกว่า อเมริกาคว่ำบาตรศาลโลก อเมริกาไม่ยอมรับศาลโลก อเมริกาพูดถึงว่าตั้งว่าศาลโลกเป็นศาลเถื่อน ไม่มีการ ครอบคลุมไม่มีการตัดสินใจได้ แม้แต่จีนหรืออเมริกาก็ไม่ทำตามมาแล้ว เรื่องของไทย เราก็ควรเอาแบบอย่างอเมริกากับจีนนั่นแหละ ก็ทุกวันนี้ก็เห็นอยู่นะ เขมรทำทุกอย่าง บุกรุกอธิปไตย ยั่วยุ ยุยงยุแยง กวนตีนทุกอย่าง ตอนหลังมาขุดคูเหล็ก ขุดเสร็จ ตอนนี้ยอมถมให้ ก็ที่มันถมให้คืออะไร ก็คือมันยอมรับว่ามันผิด ขนาดนั้นมันยังขู่ไทยขู่แล้วไทยก็กลัวหัวหดตูดกระดิกอยู่นั่นแหละไม่รู้จะไปกลัวอะไรนักหนา ถ้าตรงกันข้ามนะถ้าไทยไปขุดคูเหล็กอย่างเงี้ยแล้วถมให้อย่างเงี้ยเขมรเอามึงตาย รับรองเขมรเล่นมึงขี้ไม่ออกแน่นอน แต่นี่ไทยพระเอกหนัง เงียบกิ๊บเฉย ทำไมไม่คิดล่ะเรามีหลักฐานสมัยเนี้ย โซเชียลออกเยอะแยะ ระดับโลกเขาไม่เห็นเหรอ ไปลุยเลยในเวทีโลกเลยให้มันรู้ว่าใครชนะหรือแพ้ เราไปลองดูสักตั้งเนี่ย คือเหมือนที่ป๋าหนุ่ยเคยบอกว่าเราไปลุยเลย ถ้าเราแพ้ เราไม่ยอมรับเพราะเราไม่ยอมรับศาลโลกอยู่แล้ว แต่ถ้าเราชนะขึ้นมา พูดถึงว่าถ้าเราชนะขึ้นมานะ เราทวงคืนเขาพระวิหารให้หมด เราทวงคืน ไอ้บรรดาเกาะทั้งหลาย 3-4 เกาะให้หมด ทวงให้หมดเลยเขาพระวิหารก็ไม่ต้องเอาไว้ให้มันทวงให้หมด ถ้าจะให้ถึงขนาดต้องทำสงครามก็ทำไป กลัวอะไร เดี๋ยวนี้หลักฐานเรามีเยอะแยะคนลงคลิปลงอะไรเยอะแยะ ประชากรโลกเขาไม่รู้เหรอประชากรโลกเขาไม่เห็นเหรอ ว่าไทยเคยไปทำอะไรเขมรไหม มีแต่เขมรมาทำไทย แต่ไทยยังว่าแหละ เลือดพระเอกละครหลังข่าว นิ่งเฉยไม่ตอบโต้ไม่แก้คงแก้ข่าวไม่แก้อะไร พระเอกอย่างนี้แหละ ลองลุกสู้สักตั้งสิ เพื่อชนะขึ้นมามึงกวาดกลับมาให้หมดเลย พวกเขาพระวิหารน่ะทวงเอามาให้หมด อย่าไปเหลือให้มันเพราะเขมรเอาพระวิหารไปก็ ไม่มีประโยชน์อะไร ขึ้นไม่ได้ มันทำไม่เห็นเหรอมันทำทางขึ้น ปราสาท มันทำยังกับพากันขึ้นสวรรค์น่ะ เหมือนมันพากันไปขึ้นไหว้พระอินทร์ยังไงไม่รู้ ปีนกันโอ้โหสู้ชีวิต ด่านเหมือนกันด่านปิดมันให้หมดเลย อย่าให้มันมีกินดูดิมันจะกินอะไร อย่าไปสงสารมัน ไอ้พวกทำงานไอ้พวกนักศึกษาไอ้พวกมหาหมอก็ช่างมันเถอะ เราต้องทำให้ คนในประเทศมันรู้ว่า คนที่ทำให้พวกมันลำบากอ่ะไม่ใช่ประเทศไทย ทำให้ประชาชนมันรู้ว่าไอ้คนที่พวกมันเทิดทูนอ่ะ คือผู้นำมัน ที่ทำให้พวกมันลำบาก สำหรับไอ้พวกที่ไม่ยอมรับความจริงออกมาด่าไทยว่าไทยทำโง้นทำเนี่ย มันคิดไม่เป็นก็เรื่องของมันเถอะปล่อยให้มันอด อดอยู่นั่นแหละ ถ้ามันคิดว่าผู้นำมันดี ทำให้มันอดทำให้มันไม่มีกินอ่ะ ทำให้มันรู้ว่าใครเป็นคนที่ทำให้มันไม่มีกิน ใครเป็นคนที่ทำให้มันทำมาหาแดกไม่ได้นั่นแหละ ไอ้พวกที่ชอบโทษประเทศไทยนั่นแหละ ทำให้มันรู้ว่าคนที่ทำให้พวกมึงไม่มีแดกอ่ะ คือไอ้ฮุนเซนคือพ่อมึง จำไว้ แค่นั้นแหละเราต้องเล่นให้มันเจ็บอย่าสงสารอย่าปราณี